สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะกับ สี่สิบห้า คาร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำรถแนวไหนคะน้องมะ
เป็นแนวผู้บริหารเนาะอยากได้ความหรูหราอยากได้แบบว่าโกโก้นิดนึง เป็น โตโยต้า แคมรี่ ไฮบริด นะคะ เครื่องเบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี คันนี้
เป็นเบนซินผสมไฟฟ้านะคะ เป็นสองระบบนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลย
ใช่เลย
ขับรถผู้บริหารแต่เติมน้ำมันเหมือน วีออส เลยค่ะตัวเอง เคยใช้มาแล้วนะคะ
ว้า ว
ตัวนี้กล้ายืนยันเรื่องการประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ โอเค ได้ เรามาดูกันนิดนึงนะคะ ว่าตัวนี้มีข้อพิเศษยังไงบ้างนะคะ Toyota Camry Hybrid นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นสองระบบนะคะ ตัวนี้ภายในสวยงามมากเลยค่ะ หรูหรา สมระดับผู้บริหารเลยทีเดียว แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการ maintenance นะคะ บางคนมีความเข้าใจว่า โอ๊ย Camry Hybrid ฉันไม่ใช้หรอก แบตเตอรี่เนี่ยลูกเป็นแสน แพง แต่ถามจริงๆนะคะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาการันตีให้ สิบ ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แล้วตัวนี้ที่สำคัญคือเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆ สิบ ปี ใช้ได้อีกกันนานๆไปเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เลย เพราะว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยแบตเตอรี่ลูกนี้อาจจะเหลือแค่ประมาณหมื่นสองหมื่นก็ได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเห็นลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ชอบนิยมในการใช้รถเปลี่ยนรถกันบ่อยมากๆเลย อาจจะใช้แบบว่า ห้า ปีก็เปลี่ยนรถแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเอารถผู้บริหารตัวนี้ไปใช้นิดนึงเนาะเออเติมน้ำมันเหมือนอะไรน้องน้องมะ
ใช่ คันนี้เหรอ ความสวย
เติมน้ำมันเหมือนวีออส อะเอางี้ดีกว่า
ใช
น้อ่งม้าอาจจะรับมุกไม่ทันนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติจะรีวิว
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก็ได้
จะรีวิวแต่รถแบบว่า City วีออส รถกระบะอะไรอย่างนี้นะคะ พอเจอไฮบริดเข้าไปน้องม้าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ใจจริงอยากได้ไปใช้เอง ไม่อยากขายไม่อยากขายตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เปิดท้ายให้ดูนิดนึงนะคะว่าข้างหลังเป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้ตากล้องดูข้างในหรือยังอ่ะโอ้โหหรูหรามากเลยนะ ยังใช่ไหมเดี๋ยวเราดูท้ายกันนิดนึงนะคะโอเคนี่นะคะ ก็จะมีด้านนี้นะคะ เป็นตัวแบตเตอรี่ของไฮบริดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวหรือว่าน่ากังวลอย่างที่บางคนคิดนะคะ ถ้าเปิดใจกับเขานิดนึงนะคะ จะได้รถดีๆไปใช้เลย แล้วราคาเบามากด้วยเออเราลืมแจ้งราคาตัวเอง ราคาเป็นไงอ่ะ
ราคาตอนนี้นะคะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท
อ่าแล้วถ้าเราจองภายในเดือนนี้
แต่ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับเดือนกรกฎาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พอใช่
อ่า
ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน
อ่า อ่า
ฟรีเงินดาว ฟรีเงินจอง แถมมีส่วนลดพิเศษสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้อีก สองหมื่น บาทนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าใครตัดสินใจซื้อหรือว่าจองภายในเดือนนี้นะคะ ตัวนี้ได้รับส่วนลดอีก สองหมื่น บาท จาก ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท เหลือ
ใช่
เหลือเท่าไหร่คะ
ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะคะเรื่องฟรีดาวน์ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันฟรีดาวน์ได้แน่ๆอยู่แล้วล่ะอยู่ที่ลูกค้ามากกว่าว่าลูกค้าอยากจะฟรีดาวน์หรืออยากจะใช้เงินหรือเปล่านะคะถ้าไม่อยากใช้เงินเลยเอารถไปขับเลยก็สามารถทำได้นะคะสำหรับคันนี้เออนะตัวนี้ก็ลืมบอกโปรโมชั่นลูกค้าเนอะเออได้ไงอ่ะได้ไงก็ถ้าลูกค้าสะดวกสาขาไหนก็เข้ามาสาขานั้นได้เลยนะคะของเรามีทั้งหมดสองสาขาที่ไหนบ้างน้องมะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ของเรามี สอง สาขานะคะ ตอนนี้ โตโยต้า แคมรี่ คันนี้จอดอยู่ที่สาขาคลองแปด ลำลูกกานะคะ ตรงข้ามปั๊มปตทเลยนะคะ
อืม
หรือ
ติดถนนลำลูกกาเลย
ใช่ หรืออีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ที่สาขาคลองเก้า ลำลูกกา ตรงข้ามกรมการปกครองนะ ถ้ามาไม่ถูกสามารถโทรสอบถาม หรือว่าทักเพจทักไลน์เรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราแชร์ location ให้
ใช่เรามีหลายช่องทางให้ลูกค้าติดต่อเนาะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือ ไลน์ แอดนะคะหรือว่าจะเป็นหน้าร้านเองก็ตามนะคะลูกค้าสะด่วกแบบไหนติดต่อเข้ามาได้เลยสอบถามได้เลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะติดปัญหาอะไรเราคุยทุกเคสนะคะย้ำเลยว่าคุยทุกเคสให้คำแนะนำทุกเคสบางเคสอาจจะมีปัญหาเรื่องบูโรเดี๋ยวเราช่วยแนะนำให้ว่าตอนนี้มีบูโรและอนาคตทำยังไงถึงจะได้รถไปใช้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะติดหรือไม่ติดยังไงนะคะข้องใจยังไงเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเนาะเพราะลูกค้าหลายๆคนเป็นแต่ว่าที่เนี่ยยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็มีทีมงานให้คำปรึกษาอยู่ทุกช่องทางของการปรึกษาเลยอืม
ใช ใช่ อยากให้ลูกค้าลองเปิดใจกับ สี่สิบห้า คาดูนะคะ เข้าใจว่าหลายคนมีปัญหาทุกคนแหละ
อืม
แต่ว่าปัญหานั้นเนี่ยเราจะหาทางออกยังไง
ใช่บางคนท้อแล้วเนาะ
เรา ใช่ค่ะ ปรึกษามาหลายที่แล้วอะพี่ ที่นู่นที่นี่ว่าอย่างนั้นอ่าอยากให้ลองเปิดใจกับ
อืม
สี่สิบห้า คาดูนะคะ
ลองขอคำปรึกษาจากเราอีกทีหนึ่งเนาะ
เรา ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
เราจะได้ให้คำแนะนำกับลูกค้า
อืม
เราให้แนะนำและช่วยหาทางออกให้ทุกเคสนะคะ
ใช่ค่ะ
ปรึกษาฟรี ถ้าไม่สะดวกอยากเอ่อใช
ต้องดูพื้นที่เนาะถ้าลูก่ค้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราส่งเจ้าหน้าที่ไปหาได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดหรือไกลๆจริงๆเราใช้วิธีโทรศัพท์คุยกันหรือว่าส่งเอกสารทางไปรษณีย์มาดูกันก่อนได้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีความเป็นไปได้เราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปหาท่านถึงที่บ้านเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะคะย้ำเลยว่าอยากให้เราไปรับเอกสารหรือว่าไปพูดคุยอยู่ตรงจุดไหนนะคะก็ก็สามารถพูดคุยกันได้ถ้าเรามีเจ้าหน้าที่ที่สามารถไปได้ทันเวลาที่ต้องการของลูกค้าเราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปได้ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ หรือว่าอยากจะปรึกษาก่อนว่าเครดิตของตัวลูกค้าเองจะสามารถออกรถได้ไหม
อืม
หรือว่าคุณจะทำยังไงดีพี่สามารถสอบถามกันก่อนได้นะคะ พูดจากันก่อนได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าอาจจะไม่ได้สนใจคันนี้ หรืออาจจะสนใจคันนี้ แต่อยากปรึกษา
ใช่
อยากดูหลายๆคัน สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สิบห้าคาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือถ้าอยากแอดไลน์พูดคุยปรึกษา ไม่อยากโทรคุยอ่ะ ไม่อยากได้ยินเสียง แต่อยากได้ยินเป็นตัวคำหนังสือ
<laughs> จริงๆเหรอ
ใช่ แอดไลน์นะคะ at sign สี่ห้า C A R ไม่ต้องเว้นวรรคนะ ติดกันเลย
อ่าโอเคได้ก็แนะนำเนาะแล้วที่เราเน้นย้ำทุกๆคลิปก็คือเราฟรีเงิน
ฟรีเงินจองค่ะ
ค่ะใช่เราฟรีเงินจองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าปรึกษาแล้วจะเสียเงินปรึกษาแล้วต้องจองไม่จำเป็นเลยค่ะเราฟรีเงินจองปรึกษาฟรีจริงๆนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวฝากรถสวยๆไว้สักคันหนึ่งเนาะ
ใช่
ก็ใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะหรือคันอื่นก็สามารถทักมาได้เลยวันนี้ก็อาจจะต้องฝากรถคันนี้ไว้ก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย